เตือน วิดีโอนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม รู้เรื่องนะจ๊ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเนาะ จานต้น ในช่องประธานสายปั่น เราอยู่ในเว็บ UFA 888 Go ก่อนอื่นเลย ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ปะลุยกัน อ่ะ เราเข้ามาในค่าย King Marker ละ เกมโต๊ะของเรา วันนี้มาจัด อะไรดี อะไรบาคาร่าดีกว่าวันนี้ เหมือนเดิมเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะ
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
วันนี้ทุนมันน้อยหน่อย 1,200
เจ้ามือ
ดูเชิงดูเชิงก่อน
9 ผู้เล่น 0 เจ้ามือชนะ
แดงล่อไปแล้ว แดงแดงแดงงั้นเลยวะจัดไป ตามไปดูก่อน 200
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
โอ้โห เพิ่มไม่ไหวอ่ะ อย่างงี้ เพิ่มไม่ไหว โอ้โห แม่งลึกจัด
เจ้ามือ
เรียบร้อย
4 ผู้เล่น 9 ผู้เล่นชนะ
ต้อนรับอย่างอบอุ่น ตาแรกก็รอเลย โมโห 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 จัดไป 500
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
หน้าสวย ชนตึกไป ขอบไป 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 ปอก9 2 เด้ง
เจ้ามือ 9 ผู้เล่น
ก็มาดิครับ
8 เจ้ามือชนะ
บอกแล้ว บอกแล้ว กลับมา 200 ก่อน จัดไป เปิดสวยๆ
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
น้องหมวย สวยๆ สี่ โอ้โห ขอบ อึ๊บอึ๊บนั่นแหละนั่นแหละ
เจ้ามือ 8 ผู้เล่น 7 เจ้ามือชนะ
มาเดก็มาเด ย้ำอีก
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
หน้าเตะอีกแล้ว อึ๊บอึ๊บเออสองแถวหน่อมลึงมาก่อนโอ้โหแม่งสองแถวจริง ขอไปขอไป ขอไป เปิดมาขอไป
เจ้ามือ
โอเค
4 ผู้เล่น 1 เจ้ามือชนะ
สวยพี่สวย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่า ได้แล้วก็ต้องชิง ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามารอดูกันว่าจะไปเล่นเกมอะไรกันให้ดู
ไม่มีการเดิมพันเพิ่มเติม
ไปบ๊ายบาย